เออ
อุ้ย
นั่นแหละ
เฮ้ยอร่อยนะครับ
ไข่ด้วยนะไข่ตรงท้อง
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ManKitipat เช่นเคยครับ รอบนี้นะครับผมมาอยู่ที่พัทยาแล้วครับทุกคน คือผมบอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมากินซาชิมิสดๆนะครับจากทะเลที่หาดลับพัทยาครับผม คือล่าสุดเนี่ยผมเห็นใน Facebook นะมีคนเขาแชร์กันว่าจะต้องมากินปลาหมึกซาชิมิสดๆกันที่นี่นะครับ อยากรู้กันว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ราคาดีมากๆ แล้วก็สดมากๆนะครับ ไปเราลองไปเดินดูกันดีกว่านะครับ เราสามารถเดินเข้ามาจอดรถริมตรงนี้ได้เลยนะครับ เสียค่าจอดประมาณ 50 บาทไปครับ ไปดูกัน ขอตัวน่ารักน่ารักนะครับ
ครับ
ตัวนี้โอเค
พี่เอามือป้องๆไว้หน่อย
อุ้ย
เออ
พี่เขาบอกว่าไหนๆก็มาแล้วนะครับ มันก็ต้องกินหมึกช็อตนะครับผม นี่นะครับ
มาถึงแล้วต้องกิน
มาถึงก็ต้องกิน 50 บาท
ใช่ 50
ใช่ มี30ด้วย
เอามี 30 ด้วย อ๋อ แล้วพี่ไม่บอกผมว่าเอาผมอยากได้ 30อ่ะ
<laughs>
<laughs> ครับผม ก็คือรอจนกว่าน้องจะนิ่งใช่ไหมครับ
นิ่งแล้วค่ะกินนะกัดช่วงคอเขาก่อน
นี่ทานได้เลยพี่
กัดช่วงคอก่อน
กำค่ะกำแน่นๆเลยกำเลยค่ะ
มา
<laughs>
ฮึบ ใต้ตาเลยพี่ฮึบ
ใต้ตาเลยใช่ไหมครับ
ลีลาเดี๋ยวพ่นนะเว้ย
1 2
กัดใต้ตาเขาตรงใต้ตานะพี่ เออ
อร่อย ไม่มีคาวเลยครับ
คำที่สองก็
เคี้ยวเอากระดูกหลักเขาออก
เข้าไปหมดเลยค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ
เฮ้ยอร่อยนะครับ นี่คือตกทุกวันเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วผมก็เอากระดูกก็ออก เออ อร่อย
ดูน้ำดูน้ำ
ขยะพี่เปิด
พี่ไม่ลองอ่ะ ชีวิตมันต้องมีสักครั้งนะพี่ ตรงนี้มันรู้สึกว่าน้องติดฟันมากเลย น้องอาจจะแค้นผมอยู่ในใจ สัพเพสัตตานะครับ แต่ก็นั่นแหละโอ้ยแต่มันสดจริงทุกคน มันแบบไม่มีกลิ่นอะไรเลย แล้วก็น้ำจิ้มที่นี่แซ่บมาก ที่สำคัญครับตัวเมื่อกี้ที่ผมกินเนี่ยแค่ 50 บาทเท่านั้นนะ ซึ่งจริงๆแล้วแต่ถ้าคนที่กลัวว่าแบบว่า เอ้ยมันสดเกินไปครับ เขาก็จะมีเป็นแบบเป็น
เบิร์นช็อต
เป็น burn shot ก็คือเขาจะเผาบนเขียงเลยครับแบบสดๆ เผาเสร็จแล้วเขาก็มาใส่น้ำจิ้มให้เรากินได้เลย ก็จะเป็นแบบสดๆ เช่นเดียวกัน แต่มันจะ burn นิดนึง
จับเลยค่ะคุณพี่
จับเลยใช่ไหมครับ
ใช่
จับเลย
<laughs> แล้วก็กัดที่เดิมเลยใช่ไหมครับ
ไข่ด้วยไข่ตรงท้อง
นี่ครับ นี่พี่เขาเลือกแบบไข่แบบเน้นๆเลยนะทุกคน ดู สุดยอด 50 บาท
บี
ดี น้ำจิ้มอย่างดี ไม่ผิดหวังครับที่มาร้านนี้อย่าลืมนะครับเป็นหาดลับจริงๆนะทุกคน กินแล้วหยุดไม่ได้เลยอะ เพราะคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่กล้ากินดิบว่าอย่างนี้กินได้ แต่ข้างในมันก็ยังดิบนิดนึงนะ แต่แบบอาจจะเริ่มจากนี้ก่อน แล้วก็ลอง challenge ตัวเองด้วยการกินแบบดิบๆแบบที่ผมกินเมื่อกี้ work ทุกคนต้องมาต้องลองตัวละ 50 บาท ก็คืออย่างไงนะครับ ก็เป็นแบบหมึกซาชิมิครับ ซึ่งอันเนี้ยราคาตัวหนึ่งก็จะมี 100 150 200 300 แล้วก็ 500 แล้วแต่ไซส์ที่เราอยากจะได้นะทุกคน ซึ่งตัวเนี้ย หมึกช็อตมันตีแป๊บหนึ่งก็คือเขาก็จะเลาะทุกอย่างแค่มีหน้าที่แค่กินอย่างเดียว คุ้มมากสดๆ อยากกินแบบญี่ปุ่นก็ได้ มีทั้งโชยุ มีทั้งซีฟู้ด และแน่นอนครับ อย่างเราแล้วนั้นซีฟู้ดครับผม มีวาซาบิให้ด้วยนะครับ รวมคือดีมากทุกคน ไม่ผิดหวังนะอย่าลืมนะ ถ้าใครมาพัทยานะครับ ต้องมาที่ซาชิมิหาดลับพัทยานะครับ ร้านเปิดกี่โมงครับคุณพี่
ร้านเปิด7 โมงเช้าค่ะปิดไม่เกิน6 โมงครึ่ง
ส่วนใหญ่หมดก็คือพี่ก็ตกมาสดๆตอนเช้า
นี้ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ ร้านนะครับ เดินเข้ามาหาดลับสุดครับ เลี้ยวซ้ายตรงไปเกือบสุด ใช่ เกือบสุด ร้านจะเรียงทางขวา นี่แหละครับ ก็คือร้านหาดลับซาซิมิหาดลับพัทยานะครับที่ผมพามาในวันนี้เนี่ยทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาด ถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ